เสร็จแล้วเปิด ฝาออกนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไป แต่หลักการใส่น้ำร้อนนะครับ อย่าให้โดนสัมผัสชาโดยตรงนะครับผมก็คือใส่ประมาณขอบๆ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่ต้องเต็มพอร์ตมากนะครับ แล้วก็จับเวลาที่ประมาณ3นาที 2-3 นาทีนะครับ ตัวนี้ การเร่ง รสชาติชาเร่งชาเร่งสิงเร่งรสชาตินะครับ แล้วก็เทลงไป พอฝัดไปเรื่อยๆเห็นครับสีจะเริ่มเข้มขึ้นมาแล้ว เราจะฝัดอยู่ที่ประมาณ 2-3 นาทีเราสังเกตสีนะครับผม
ผัดไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ครับแล้วเราก็
เร่งรสชาติชา
ครับให้รสชาติชาแล้วก็เอาใบชาออกเลยนะครับ
อ๋อแค่นี้เลย
แล้วก็จะดูสังเกตสีของชาแล้วก็ดูดมดื่ม การชงให้อร่อยนะครับ ก็คือเราจะต้องดูเกี่ยวกับภาชนะที่ใส่นะครับผมแล้วก็ปริมาณชานะครับ แล้วก็ปริมาณของน้ำแล้วก็เวลานะครับผมคือมันจะต้องได้สัดส่วนเท่ากัน ผมจะแนะนำง่ายๆนะครับก็คือใช้1ช้อนชานะครับต่อ1ถ้วยถ้าเกิด1กาประมาณ1กานี้นะครับเราจะใช้ประมาณสัก2ช้อนชานะครับกานี้ก็จะได้ประมาณสัก3ถ้วยนะครับผม ก็คือ ชาก็ใส่ประมาณ2ช้อน ชานะครับผมแล้วก็ใส่น้ำร้อนนะครับ ประมาณน้ำร้อนเดือดที่มันกำลังฝุดๆนะครับก็คือ เลยประมาณ80องศาขึ้นไปแล้วนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ